แล้วมาครบทุกรุ่นเลยนะเนี่ย
ใช่วันนี้เราก็จะมาถ่ายครบทุกซีรีส์เลยพี่ตัวนั้นดีไหมตัวนี้ดีไหมตัวนี้ดีไหมเคยมีไหมถ้าเทียบ ZX
มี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 เนี่ยสมมติว่าคนจะมาเล่น ZX เนี่ยมาดูคลิปนี้ก็ได้นะ
เออ โอเคทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ท้ายมมหาวิทยาลัยมกรุงเทพต่อไปมหาวิทยาลัยมกรุงเทพมกรุงเทพครับ บี ยู หวานเจี๊ยบตาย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 รู้จักปะครับคือตอนนี้เราก็มาอยู่อย่างที่บอกนะหลังมอตอนนี้เขาบรรยากาศใหม่ๆอะไรใหม่ๆนะหลังจากที่เราออกไปเขาก็จะรุ่งเจริญขึ้นนะครับแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้เราอยู่แน่นอนเราขับ ZX หก อาร์ นะครับมาให้ทายคันไหนรถผม คันไหนรถผมให้เม้นภายในสาม สอง หนึ่งตอบถูกหรือเปล่ารถผมคันนี้นี่อันนี้คือ ZX หก ของผมเองนะฮะคือวันนี้เนี่ยผมก็เอารถมาถ่ายคลิปหลังมอใช่ไหมแล้วก็น้องๆเนี่ยก็ขับมากันเยอะนะครับและที่สำคัญวันนี้มีครบทุกซีรีส์ก็เลยจับมาถ่ายทุกคนได้ดูแต่ถ้าสคริปต์มันอาจจะแปลกนิดนึงก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเพิ่งคิดออกเมื่อกี้เลยเดี๋ยวเราเชิญผู้กูรูด้านความรู้เกี่ยวกับบิ๊กไบค์ที่แน่นๆนะครับความรู้แน่นทุกอย่างถูกต้องเป๊ะเป๊ะเป๊ะมากันดีกว่าสวัสดีครับ
อ๋อนี่ผมมีความรู้แล้วนะ
ใช่คือวันนี้เรามาอยู่กับอะไรครับ
<laughs> วันนี้เราอยู่กับแก๊งรถสีเขียว
ใช่เพราะว่าแน่นอนว่าสีเขียวในมอกรุงเทพเนี่ยคาวาส่วนใหญ่คาวามีแต่สีเขียวหมดเลยปะ
ใช่ใช่มีแต่สีเขียวมาเลย
เขาไม่ซื้อสีอื่นกันเลยเหรอ
มันสีเขียวอะคือคาวาต้องสีเขียว
signature
ใช่ signa
คำอะไร
signature
เออมันคือ signature
เออ
ต้องบอกก่อนว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้นัดกันมานะ
ใช่
คือเรานัดมาแค่สองคันนี้นี่อันนี้กับคันนี้แต่ที่เหลือเนี่ยเขามากันเอง
<laughs> มาจากไหนเนี่ย
ตามสายน้ำ
แล้วมาครบทุกรุ่นเลยนะเนี่ย
ใช่วันนี้เราก็จะมาถ่ายครบทุกซีรีส์เลย
ใช่เพราะว่ามันมาครบหมดเลยตั้งแต่
เพราะว่า ใช่ อันนี้เคยมีน้องๆถามไหมว่าพี่ตัวนั้นดีไหมตัวนี้ดีไหมตัวนี้ดีไหมเคยมีไหมถ้าเทียบ ZX
มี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 เนี่ยสมมติว่าคนจะมาเล่น ZX เนี่ยมาดูคลิปนี้ก็ได้นะ
เออใครที่กำลังลังเลอยู่เนาะ แนะนำทีละคันเลยคันนี้อะไร
นี่ ZX ยี่สิบห้า
คันนี้ ZX ยี่สิบห้าคันนี้
ใช่ ZX สี่
ZX สี่อันนี้อะไร
นินจาสี่ร้อย
นินจาสี่ร้อยอันนี้สปายเหรอ
ใช่เพราะว่าเปลี่ยนหน้ามา
อ่าคันนี้หลายคนดูไม่ออกนะ
ใช่ดูไม่ออกกันนะดูเนี่ยสามคันนะ
ดูไม่ออกดูไม่ออกอ่ะดู ZX หกสามคันนี่ใครที่แบบอยากไปแปลงตัวนินจาสี่ร้อยเป็น ZX นี่ก็มิติหน้ารถมันได้อยู่นะ
ใช่ใช่
เออแล้วก็อันนี้ก็
ZX หก
ZX หกนะฮะส่วนตัวนี้ ZX สิบแปลงเป็น ZX หกนะครับของผมเองส่วนตัวนี้ ZX หกแปลงเป็น ZX สิบ
อ้าวเยี่ยมเลย
เอาเล่นคันนี้คือ ZX สิบนะฮะคือต้องบอกว่าโฉมนี้เนี่ยสมัยพี่เรียนเนี่ยคือแบบหูยแค่แม่ง
โคตรฮิตอ่ะเป็นตัวที่คนที่จะมาเล่นตัวพันแม่งต้องเล่นตัวเนี้ย
เออ ใช่คือแบบในฝันเลยนะ
ใช่
ยังไม่เคยขับด้วย
แล้วตอนนี้ราคาลงลงหวบลงยับเลยอ่ะ
ใช่ไหม อ่ะเอาว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแบบว่ามาทำคลิปให้ความรู้แล้วกันแต่ว่าต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้ามีข้อมูลไหนผิดก็ต้องขออภัยด้วยเพราะว่าเราไม่ได้เตรียมกันมาเลย
อ่ะ โอเค ใช่เพราะผมก็ไม่รู้เลยด้วย
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะถามเจ้าของรถเลยไง
อ๋อได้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 
เออ ถ้าเรามีคำถามอะไรก็ถามสิก็เอาเป็นว่าคลิปนี้เนี่ยก็เอาเป็นว่าอาจจะมีส่วนช่วยน้องๆนะที่กำลังตัดสินใจว่าอยากเล่นตระกูล ZX เนี่ยของตัว Kawasaki เลือกรุ่นไหนให้เหมาะสมกับตัวเอง
อืม อืมถ้าพี่ไม่เล่นนะพี่จะเล่นเล่นเลยก่อน
ก็เล่นนี่ไง
เล่นได้พี่เลยเหรอ
ใช่
<laughs> พี่เล่นรุ่นใหญ่เลยเหรอ
ก็มีตังค์แล้วก็ซื้อได้เลยไง แต่ถ้าแบบว่าถ้าสมัยมัธยมอุ้ยจริงๆนะอันนี้ต้องบอกก่อนสมัยมัธยมในมีรุ่นอะไรบ้างที่เป็นสี่สูบ
อ๋อ ที่เป็นสี่สูบบอกว่ามีหกห้าศูนย์
อันนี้คือรุ่นฮิตเลยนะ
ใช่เรื่องนี้เลย
คือแบบมันราคาดีสุดในตลาดนะที่เป็นสี่สูบแต่ตอนนี้เนี่ยมันก็ไม่ได้ราคาดีหรอก ZX อะแต่ว่ามันมีซีซีที่อาจจะไม่ได้เยอะแต่ว่าได้สี่สูบ
ใช่
ตัวนี้มันก็มีเยอะอันนี้คือรุ่นเดียวกันไหมเนี่ย
อันนี้คนละรุ่น
เอาเหรอมันต่างกันยังไงวะ
ไล่ก่อนไหมเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวไล่ให้ดูก่อนว่ามีอะไรมั่งอันแรกอะมี ZX ยี่สิบห้า ZX สี่
เออ เออ
หลายคนก็ยังงงว่าเหมือนกันเลย
เออเอ้าแล้วมันต่างกันปะเนี่ย
มันมันก็ต่างใน body ตัวรถมันเหมือนถูกพัฒนาขึ้นมาให้ใหญ่กว่าแล้วก็ดีกว่าแล้วก็ต่อมามันก็จะมีคลาสหนึ่งที่จะเป็นสองสูบอยู่ก็จะเป็นนินจาสี่ร้อยอ่าซึ่ง
เออแล้วมันต่างกันยังไง
ก็อันนี้จะเป็นสองสูบอันนี้จะเป็นสี่สูบ
สองสูบ แล้วซีซี
ก็อันนี้ก็ตีไปสี่ร้อยซีซีนั่นแหละอันนี้ก็ตีไปสี่ร้อยซีซีเหมือนกัน
เอ้า ก็ได้สูบ
แต่อันนี้มันได้สูบไง
ได้สูบได้ใหม่
ใช่ได้ใหม่
อ่า
แต่รายละเอียดลึกๆเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกที
อ่า
นั่นแหละ
แล้วอันนี้ก็จะเป็น ZX หก
แล้วก็ขยับขึ้นมาจะเป็น ZX หก
เออ
ซึ่งก็อีกสองร้อย
เออมันก็จะเป็นคลาส super sport
แต่สี่สูบเหมือนกันใช่เป็น
อ่า super sport ก็จะเป็นร้อยสามสิบหกม้า
ใช่แล้วก็เป็นสี่สูบเหมือนกันอันนี้ก็ต้องอยู่ที่ว่าอยากได้ตัวไหน
เออ ใช่
อ่าแล้วก็ต่อมาที่ขยับมาสูงสุดก็จะเป็น ZX สิบ
เออแต่ว่า ZX สิบ ตอนนี้ไอ้โฉมใหม่ก็มีมาแล้ว
ใช่โฉมใหม่ไม่ไปแล้ว
โฉมใหม่มีมาแล้วแต่ว่า
แต่เอาจริงนะคนไม่เล่น
เออ
คนชอบเล่นโฉมนี้
ใช่เพราะว่ามันหนึ่งแหละราคามันจับต้องได้ได้ดีขึ้นเยอะละแล้วก็มันก็คือพันซีซีเหมือนกัน
ใช่ ใช่
แล้วก็มีพวกสาหร่ายโรยหน้าก็เอามาโรยได้
ก็เดี๋ยวไปดูว่าแต่ละคนเขาออกเพราะอะไรทำไมเขาถึงออกคันนี้
เออ ใช่
เดี๋ยวสัมภาษณ์แต่ละคน
ไปคนแรกไหนล่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับ
เอ่อชื่อแป๊กครับ
เราดูตื่นเต้นนะ
ใช่ตื่นเต้นนิดหน่อยพี่เพิ่งออกคลิปครั้งแรก
ตื่นเต้นทำไม เอาใช่เหรอ
ใช่ เอฟ ซี พี่มานานแล้ว
ดูตั้งแต่ตอนไหนล่ะ
ตั้งแต่สมัยพี่ซื้อเซ่คงใหม่เลยตอนไปศูนย์เขาอะพี่
อ๋อเออนานแล้วนะ
ใช่ครับ ใช่
เมื่อประมาณหกปีแล้วดิ
ตั้งแต่สมัยผมมสามอะ
เฮ้ยอย่าพูดเรื่องมอ ตอนนี้อยู่มอไหนละ
ตอนนี้ผมอยู่ปีหนึ่งครับปีหนึ่ง
เออปีหนึ่งพี่เพิ่งจบปีสี่
อ๋อ
เออก็ไม่ได้ห่างกันเยอะสามปีเอง
ครับ สี่ บี พี่
<laughs> อ่ะคันนี้คืออะไรครับแนะนำหน่อย
คันนี้เออเป็นเซยี่สิบห้าครับโฉมสองพันยี่สิบ
อ่าส่วนพันยี่สิบต้องบอกว่าตัวนี้เนี่ยมันออกมาประมาณสองประมาณห้าปีแล้วเนาะ
ใช่ครับ ประมาณสี่ปีครับประมาณสี่ปีอยู่
สี่ปีประมาณสี่ปีห้าปีประมาณนั้นแล้วคันนี้ตอนได้มานี่ราคาประมาณเท่าไหร่
แสนหกเก็บแสนเจ็ดครับ
แสนหกแสนเจ็ด
ร้านลดให้พี่เพราะซื้อสด
อืมอ๋อซื้อสด
ใช่ร้านเลยลดให้
ตัวนี้มันอยู่กี่ซีซีนะ
ตัวนี้สองร้อยห้าสิบซีซีแต่ซีซีจริงก็สองร้อยสี่สิบเก้าครับ
แล้วแรงม้าคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่
ประมาณสี่สิบสี่ สี่สิบห้าตัวครับพี่
แล้วเคยแบบว่า top speed นี่ประมาณเท่าไหร่อยากรู้อะ
เคยปิดสุดๆตอนออกทริปกับพี่ไปก็ประมาณร้อยเก้าสิบเนี่ยครับแต่แต่ต้องลากเกียร์ยาวประมาณเกือบห้ากิโลถึงจะได้ร้อยเก้าสิบ
โอ้ร้อยเก้าสิบเลยเหรอ อ่าก็คือปล่อยไหลให้มันไหล
ใช่พี่ให้มันไหล
ต้องลงเนินไหม
ไม่ลงเนินก็ทางตรงเลย
อ่าทำไมถึงออก ZX ยี่ห้า
ตอนแรกขับเป็น อาร์ สิบห้า ก่อน
อ่า
แล้วก็ขับรถชนแล้วก็ต้องเปลี่ยนรถก็อยากได้ ซี ซี สูงขึ้นตอนนั้นก็มีตัวเลือก ซี บี อาร์ สองห้าศูนย์ ซี ยี่สิบห้า แล้วก็ ซี บี อาร์ ห้าร้อย อาร์
อ่าแต่
เหตุผลที่เลือก
เออแล้วทำไมถึงได้คันนี้
คันนี้ เพราะมีระบบ traction control
เออ
เอ บี เอส
เออ
แล้วก็ระบบ safety ต่างๆเยอะกว่า ถ้า เป็นใช่ engine มี
engine brake มีไหม
slipper clutch engine brake
อ่า แล้วมี quickshift ไหม
มี quickshift มาให้จากโรงงานพี่
up หรือ down
ทั้ง up ทั้ง down คันเร่งไฟฟ้าด้วย
ใช่เหรอ ทำไม ZX หกมีแค่ up ล่ะ
คันเร่งไฟฟ้าด้วย
ใช่เหรอ
ใช่พี่
อุ้ยมันได้ดีนะเนี่ยขออนุญาตฟังเสียงหน่อยตอนนี้ใส่ท่อของอะไรครับ
ใส่ท่อเป็น เอส ซี Project ครับ
เอส ซี Project เฮ้ยมันสตาร์ทไม่เหมือนกันด้วยเหรอ
ดันขึ้นแล้วหมุนแบบนี้
อ่าสตาร์ทก็ต่างกันนะ เสียงไม่เหมือน แซด เอ็กซ์ หก มันจะเหมือนได้ไงล่ะ เสียงก็ถือว่าเพราะมันเป็นสี่สูบไง
ใช่สีสูบเรียงสองร้อยห้าสิบซีเสียงหวานเลย
เพราะสมัยพี่อยากได้แบบว่าสี่สูบนี่ไม่มีตัวเลือกเยอะนะหลักๆก็จะเป็น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ เอ ไปแหละเปิดวาร์ปก่อน
ไอ จี พี แอล เอ ซี เค underscore เอ็น ดับเบิลยู สี่เก้า ครับครับผมครับ
ขอบคุณครับครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่อะไร
อยู่ที่ผมเองเพราะผมเป็นคนออกล้อเล่น
คันนี้คือรุ่นอะไร
แซด เอ็กซ์ สี่ แต่เจ้าของไปไหนไม่รู้
เออ เขาออกไปไหนไม่รู้นะครับแล้วก็ข้อมูลเราก็อาจจะไม่รู้ขนาดนั้นนะครับอันนี้
อ่ะ
ซี ซี อยู่ที่เท่าไหร่
จริงๆมันก็อยู่ที่สามเก้าเก้าแหละแต่จริงๆเขาก็ตีเป็นสี่ร้อยซีซีนั่นแหละ
เออใช่เพราะว่าตัวพันก็ไม่พันนะเก้าเก้าเก้าเพราะว่าถ้ามันหนึ่งพันมันจะเสียภาษีอย่างเออ
อ๋อ
อ่ะแล้วตัวแรงม้ารู้ไหม
ประมาณห้าสิบสองตัวสำหรับตัวนี้เป็นสี่สูบที่เป็นรถที่พัฒนามาจากตัว
สี่สูบ
แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า เหมือนพัฒนาทุกอย่างมาให้มันดีกว่าเพราะว่าช่วงเนี้ยเราพูดตรงว่า แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า มีปัญหาอยู่ในระดับหนึ่ง
อืม เรื่องอะไรบ้าง
ก็มีปัญหาพวกตัวดันโซ่ซีลฝาครอบวาล์วอะไรนู่นนี่นั่นก็คือเหมือนแบบปรับปรับปรุงพัฒนามาสู่ตัวนี้แทนสมมติถ้าใครอยากเล่น
อืม
แซด เอ็กซ์ ยี่สิบห้า คนส่วนมากเขาจะแนะนำเป็น แซด เอ็กซ์ สี่ แล้ว
อันนี้เจ้าของเจ้าของปะเนี่ยมา
เราถามเจ้าของใหม่มา
เออ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร
ชื่อโอมครับ
ชื่อโอม
ใช่ครับ
คันนี้คือรุ่นอะไร
Kawasaki แซด เอ็กซ์ สี่ อาร์ ครับ
Zx4r อยากรู้ว่าราคาเท่าไหร่ตัวเนี้ยมือหนึ่ง
ถ้ามือหนึ่งตอนนี้อยู่ที่สามแสนสอง
อุ้ยราคาก็แรงอยู่นะแล้วคันนี้เป็นไงบ้างความชอบเป็นทำไมถึงเลือกคันนี้
ก็เราอยากได้ รถที่ว่าสี่สูบ
เออ
แล้วก็เราไม่อยากเล่นในพวกซีซีด้วยช่วงนี้
อ่า
ก็เลยมันกำลังออกโปรโมทอยู่พอดีก็เลยลองไปขับแล้วก็ซื้อมาเลย
อ๋อเพิ่งเพิ่งออกด้วย
ใช่ครับ
อ่าก็คือตัวใหม่ตัวไหนออกก่อนกันเนี่ยสองตัวเนี้ยตัวนี้ออกก่อน
อ่ายี่ห้า
ยี่ห้าออกก่อนแล้วทำไมเราไม่เอายี่ห้า
มันรู้สึกว่ามันยังไม่พอมือ
อ่าไม่พอมือก็คืออยากได้ซีซีที่มันเยอะกว่าแต่ไม่ได้เยอะเกิน
ใช่
คือต้องบอกว่าตัว Kawasaki เนี่ยมีตัวเลือกเยอะเนาะคือหลายคลาสมากเลยเพราะว่าเนี่ยหนึ่งสองสามสี่เลยอะแล้วแต่จะเลือกเลยบางคนแบบอยากให้แม่ออกให้แต่กลัวแม่กลัวซีซีเยอะ
ใช่
ก็อยากได้สี่สูบก็มีตัวเลือกเยอะเหมือนกันนะเออเอาเป็นว่าขอบคุณมากนะครับที่มาถ่ายทำกัน แล้วปกติเราดู YouTube ไหมแต่ก่อน
ดูครับ
ก่อนก่อนออกบิ๊กไบค์เราออกเราดูช่องไหนบ้าง
Motoplaza
ใช่ไหม
ตอนนินจาสามร้อย
อุ้ยนานจังตอนนั้นอยู่มอะไรอะ
ผมดูตั้งแต่มสอง
มสองตอนนี้อยู่ปีไหนแล้ว
ตอนนี้ปีสองแต่อายุขอไม่บอกแล้วกัน
เออโอเคขอบคุณครับ ใครเขาเป็นอะไรครับเนี่ย สวัสดีครับ
มึนว่ะพี่
อันนี้คุณเป็น spy หรือเปล่ามาจอดตรงเนี้ย
ใช่ครับ
อันนี้คืออะไร
คันนี้มันคือ แซด เอ็กซ์ สามเก้าเก้า ครับ
ขอเล่นนินจาสี่ร้อย
อ่านินจาสี่ร้อย
ใช่ครับ
นินจาสี่ร้อยเราออกมานานยัง
ออกมาเมื่อสามปีที่แล้วครับ
สามปีที่แล้วแล้วตอนนั้นราคามันเท่าไหร่
ตอนที่ผมซื้อมาสามปีที่แล้วนะครับ ผมได้มามือสอง มือสองมันมันอยู่แสนสองแสนสามนี่แหละครับ
อ่าแล้วถ้ามือหนึ่งอ่ะ
มือหนึ่งอยู่ตอนนั้นอยู่ที่สองแสนหนึ่งถึงสองแสนสามครับ
อ่าแล้วตอนที่ออกมาตัวสองตัวนั้นออกยัง
ออกยังวะ เอ้ยเอาแล้วกูรู้ไปไหนหมดอ่ะ
โอเคแล้วทำไมเราไม่เลือกสองคันนั้นนะ
ผมว่าสองสูบมันประหยัดกว่าครับ
ประหยัดกว่า
เน้นประหยัดละกัน
แล้วมันออกยังตอนที่เราซื้อตัวนี้
ยังครับผม
มันจะไม่ออก
ใช่
อ่าโอเคฝากวาร์ปหน่อย
อ่า warp underscore artis นะครับครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาไม่ไปไหนล่ะ
ไปแล้ว
มาสิ แซด เอ็กซ์ หกสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ได้ข่าวอยู่ม ห้า หรอ
ใช่
เออขับ แซด เอ็กซ์ หกเลยนะ
ถูก
ที่จังแล้วเป็นไงทำไมถึงเลือก แซด เอ็กซ์ หก อาร์
รู้สึกว่า friendly use ขับง่าย
อ่า
น้ำหนักเบาด้วย
น้ำหนักเบาใช่ตัวนี้น้ำหนักมันร้อยเท่าไหร่วะ
ใช่ ร้อยเก้าสิบห้าร้อยเก้าสิบแปดประมาณนั้นอะยังไม่ถึงสองร้อย
เออ ประมาณนั้น ใช่ไม่ถึงสองร้อยแล้วก็ที่สำคัญเหมือนออกตามใครนะ
ออกตามโมโตพาซ่า
เออให้พูดให้มันดีๆครับหนึ่งร้อยสามสิบหกแรงม้าหกร้อยสามสิบหกซีซีเป็นรุ่น super sport ที่แบบสปอร์ตเลยนะเพราะว่าการวางของตำแหน่ง
ใช่ แฮนด์
แฮนด์ก็
อยู่ใต้โช้ค
ใช่อยู่ใต้โช้คใครที่ชอบแบบคือหลายๆคน
สปอร์ต replica จ๋า
เออใครหลายๆคนก็ลังเลระหว่าง R มี อาร์ หก แซด เอ็กซ์ หก ช่วงนั้นทำไมผมไม่ออก อาร์ หก ก็เพราะว่า แซด หก มันใหม่กว่าแค่นั้นแหละเออแล้วก็ยังไม่มีใครทำช่องตอนนั้นช่วงนั้นมีพี่พีสตาร์มั้งรู้จักไหมเออสีขาวก็เลยแบบว่าอยากแตกต่างไงก็เลยเลือก
ๆอ่ารู้จัก
แซด หก ก็คิดถูกนะเพราะว่ามันแบบ unique ไงช่วงแรกไม่มีคนทำเราก็ดูช่องพี่นี่
ใช่
เหตุผลที่ไม่เอา อาร์ หก ทำไมถึงเป็น แซด เอ็กซ์ หก
ส่วนตัวผมดูที่ตัวสเปคไว้
อืม
รู้สึกว่าตัว ซี ซี แซด หก มันเยอะกว่า ตอนนั้นถ้าดูถ้าจำไม่ผิดเหมือนอัตรากินน้ำมัน แซด หก มันจะน้อยกว่าด้วยแล้วก็ดูพวกชอบชอบทรงมันชอบทรงมันรู้สึกทรงมันคมกว่า
อืม อ่า ถ้าใครกำลังลังเลอยู่ระหว่างสองตัวเลือกที่พูดมาข้างหน้าอันนี้ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้แบบ feel แบบ super sport
ใช่
แต่อาจจะยังไม่ได้อยากได้ตัวพันหรือว่างบยังไม่ถึง
ถูก
ก็ แซด เอ็กซ์ หก ก็เป็นตัวเลือกที่ดีเพราะโคตรแรงนะ
ใช่
แรงมากแรงแบบผมได้มาวันแรกคือสะบัดอะเพราะว่ากระแทกคันเร่งไม่รู้แรงรถเนี่ยสะบัดแล้วเราเคยขับสะบงสะบัดบ้างไหม
สะบัดยังไม่เคยนะผมแตะ redline ก็ยังไม่สะบัด
ถามว่าเป็นรถที่ขับสนุกใครที่อยากได้รถที่เป็น super sport ไม่เล็กไม่ใหญ่เกินก็ผมว่า แซด เอ็กซ์ หก เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจเพราะตอนนี้ราคามือสองอยู่เท่าไหร่วะ
ใช่ ประมาณหาดีๆไม่เกินสองแสนห้าก็มี
อืมแล้วแต่ปีด้วยนะ
สองแสนสามก็เจอแล้ว ใช่
เออแล้วแต่ปีด้วยแล้วก็ที่สำคัญตอนนี้ตัวใหม่ออกแล้วมีหลายอย่างที่เราอยากเลือกถ้าชอบแบบอนาล็อกแบบคลาสสิกหน่อยก็เป็น gen แรก
ใช่
แต่ถ้าชอบแบบเทคโนโลยีจ๋าก็ไปตัวใหม่นะครับโอเคขอบคุณครับฝากวาร์ปสิ
ครับ IG เค เอ็กซ์ โอ underscore สองตัวจุด พี เอ็กซ์ เอ็น ครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาไม่ไปสิชื่ออะไรครับผม
ชื่อเตครับผม
ชื่อเต
ใช่
เป็นไงบ้างครับ แซด เอ็กซ์ สิบ อาร์ คันนี้เนี่ยคือต้องอันนี้ต้องเท้าความเลยแล้วกันว่าช่วงที่พี่เรียนมัธยมเนี่ยแบบโคตรอยากได้เลยแม่งเป็นรถในฝันนะตัวพันเนี่ยใครใครก็อยากได้ตัวพันไง
ใช่ใช่
เออแต่ตอนนั้นไม่มีตังค์นะครับออกก็ได้แค่นินจาสามร้อยจำไม่ได้ว่าเคยขับหรือเปล่าแต่ว่าน่าจะยังอาจจะขับแบบวนๆแต่ว่าไม่เคยขับถนนใหญ่นะทุกคนทำอะไรว่าคันนี้มันกี่ซีซี
ตอนนี้ดูในใบอะครับ มันประมาณ
เออ
เก้าร้อยเก้าสิบแปดซีซีใช่มาประมาณสองเจ็ด
อืม
สองเจ็ดม้าครับสองร้อยเจ็ดม้า
อุ้ย สองร้อยเจ็ดก็ถือว่าโดดจากตัว แซด เอ็กซ์ หก มากี่ตัววะหลายตัว
เยอะเยอะเยอะอยู่ครับ เยอะอยู่
แล้วก็ที่สำคัญตัวนี้ราคาตอนออกป้ายแดงมันอยู่ประมาณเท่าไหร่
ถ้ามือหนึ่งเลยน่าจะประมาณแปดแสน
ใช่หรอแปดแสน
ใช่ ตอนนี้ประมาณแปดแสนครับ
แปดแสนก็เท่าตัวหนึ่งของ แซด เอ็กซ์ หก อ่ะเออลืมถามเลยนี่ปีไหน
ใช่ อันนี้รถปีสิบหก
ปีสิบหก
ใช่แต่ว่าโฉมนี้มันตอนแรกมันจะเป็นโฉมของเอ่อรังผึ้ง
กี่ปีแล้ว
แล้วผมไม่ชอบผมเลยถอดออก
อ๋อไอตัวไอตัวรังผึ้งที่มันเป็นสติกเกอร์รังผึ้ง
ใช่ใช่ครับ
อ่าเก้าปี
ใช่
ก็ถือว่านานแต่ว่ามันก็ยังดูใหม่อยู่อะเพราะว่ายังไม่ค่อยเห็นตัวใหม่ขับเท่าไหร่นะ
ใช่ใช่ผมไม่เคยเห็นเลยเคยเห็นแต่ในออนไลน์อะไรเงี้ย
เออในมอยังไม่เห็นนะ
ไม่เห็นจริง
หน้ามันเหมือน แซด หก อะแต่ แซด หก ก็ไม่ใช่แต่ว่ามันก็แปลกๆแต่ก็ยังไม่รู้เหมือนกันถ้าเห็นคันจริงอาจจะชอบก็ได้แล้วก็คันนี้มือสองอยู่ประมาณเท่าไหร่
ๆมือสองผมได้มาสองเก้าเก้า
สองเก้าเก้า
ใช่
แต่จริงๆถ้าถ้าให้ผมแนะนำนะทุกคนเวลาจะซื้อถ้าเราไม่ได้ซีเรียสซื้อมือสองโคตรคุ้มเลย
ใช่เลือกสภาพดีๆอะไรอย่างเงี้ยเจ้าของเก่าดูแลดีๆมันก็คุ้มนะผมว่าเพราะว่ามือหนึ่งมันต้องแบบไปซื้ออะไรเองมือสองมันได้เผื่อเขาแบบ
ใช่ แต่งมาแล้ว
แต่งมาแล้วใช่
เออ แล้วก็ถ้าเรารู้ประวัติการขับขี่นู่นนี่นั่นก็ชิลเลย
ใช่แต่ผมบอกก่อนว่าผมได้คันนี้มาผมอัพมาจาก เอ็ม เอส เอ็กซ์ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มาตัวพันเลย
โอ้โห เป็นไงหลังจากที่อัพมาจากตอนขับเป็น เอ็ม เอ็ก มา
รู้สึกว่าเราตั้งแต่มีพื้นฐานขับคลัตช์มาเราขับแล้วมันรู้สึกว่ามันก็แค่แรงขึ้นแล้วก็หนักขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อืมแต่จริงๆรถมันปลอดภัยนะหมายถึงพวกระบบระบบความปลอดภัย
ใช่
save เราได้เยอะแต่อยู่ที่มือเราด้วยนะไอ้มือขวาเนี่ยสำคัญ
save เยอะมาก มือขวาอะไรเงี้ย
แต่อันตรายหรือปลอดภัยไม่ได้อยู่ที่รถนะอยู่ที่มือขวาล้วนๆ
ใช่มันอยู่ที่ตัวเราใช่ครับ
อืมแล้วเราเคยแบบบิดแบบสุดเท่าไหร่
สองร้อยสามสิบ
โคตรแรงอ่ะ
อันนั้นคือยังไม่สุดปอก
ใช่ยังไม่สุดยังไม่สุดถ้าคุณรู้ไหมรู้ว่า
ยังไม่สุด
top speed จริงๆมันเท่าไหร่แบบวัด จี พี เอส อ่ะ
ประมาณสอง สองเก้าสิบนี่แหละผมว่ามันก็ต้องได้มากกว่านั้นด้วยผมว่า
อืม อืมก็ประมาณนี้แล้วกันเอาเป็นว่าใครที่อยากได้ตัวพันสุดตารางในตระกูล ZX
ใช่
เออก็แนะนำเป็น ZX สิบ แล้วแต่นะว่าจะซื้อตัวปีไหนถ้าชอบเทคโนโลยีก็จัดไปปีใหม่เลย
ใช่ อยู่ที่ความชอบ ใช่
ก็ได้เทคโนโลยีได้หน้าปัดเรือนไมล์ที่ว่ามันเป็นดิจิตอลแต่หน้าปัดตัวนี้มีเสน่ห์นะพวกชิปพวก
อืม
redline อะไรเงี้ยมันแบบมันดูดิบดีอะ
เพราะผมว่าคนที่เลือก ZX อ่ะเขาน่าจะชอบเสียงสี่สูบ ZX อ่ะผมว่าถ้าให้เลือกผมเลือกได้ทุกทุกแบบเลย
อืม
อยู่ที่งบของเราด้วย
ใช่เอาเป็นว่าก็ลองเลือกดูตามที่แบบว่าต้องการนะฝากวาร์ปไปเลยฝากวาร์ป
ใช่ครับ ใช่ เอ่อ ZX สิบ อาร์ underscore Y N S V E N B O I สามสามสามครับครับ
โอเคครับขอบคุณครับ
ครับ
โอเคทุกคนก็หวังว่าวันนี้จะได้ประโยชน์นะครับผมสำหรับช่อง Motoplaza ไม่มากก็น้อยนะครับเอาเป็นว่าเลือกเลยไปฟังดูแล้วก็ลองตัดสินใจดูว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกคันไหนและสำหรับวันนี้อย่าลืมไปกดติดตามผมด้วยนะครับ พี เอส เอส เอ ห้าศูนย์หนึ่ง นะครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันไหนสวัสดีใคร